อ่ะโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่เกม Way of the Qilin ครับคุณผู้ชมกับรายการซื้อฟรีสปิน The Series เป็น อี พี ที่สี่ตะนะตะนะตะ โอเคใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองหน่อยละกันครับคุณผู้ชมนะก็วันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่ครับคุณผู้ชมนะสำหรับซีรีส์ซื้อฟรีสปินของเราอ่ะมาอ่า Way of the Qilin คุณผู้ชมทุนมาสามร้อยครับเหมือนเดิมเลยครับคำนวณเหมือนเดิมเลยนะก็ทำยังไงก็ได้ให้มันซื้อได้ประมาณสามรอบขึ้นไปครับคุณผู้ชมนะก็อันนี้ถ้า bet สองบาทอ่ะมันหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเรามาทุนสามร้อยถ้ามันไม่จ่ายสองรอบก็คือเราหมดตูดครับคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเล่นแบบ safe safe เริ่มต้นที่ bet หนึ่งบาทแล้วกันนะอันนี้ทุนสามร้อยคุณผู้ชมแบบสามารถเอาไปทำตามได้นะแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ทำตามครับคุณผู้ชมเออเพราะว่าการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงอยู่ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก่อนรับชมขอคนละหนึ่งไลค์กับคนละหนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย <laughs> โอเคมาซื้อแรกเปิดแรกของเราครับนะก็ขอให้เฮงๆขอให้ปังๆขอให้แตกแบบรับเบิดระเบ้อเลยคุณผู้ชมมาสี่ตัวครับคุณผู้ชมเปิดหัวด้วยสี่ตัวตัวคูณมีสองครับบวกอีกสอง spin เป็นเจ็ด spin การเพิ่มตัวคูณ เอ็กซ์ สามครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับคุณผู้ชมนะสายลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับจัดไปเลยครับเปิดด้วยเหรียญดอกนี้มีคูณสี่จัดไปเคเต็มข้อล่อเต็มกระดานต่อด้วยคอมโบไม่มีครับหมุนที่สองของเราครับคุณผู้ชมมาได้เหรียญครับคุณผู้ชมนะแถมบวกอีกหนึ่งสปินเพื่อนๆมาบวกสปินมาก่อนครับนะขอหมุนนานๆขอหมุนแบบไม่มีที่สิ้นสุดได้เลยยิ่งดี <laughs> โอเคนั่นแหละครับจัดไปคุณผู้ชมสวยหกบาทยังไงล่ะยังไงล่ะเพื่อนเฮ้ยคูณโคตรเยอะเลยคูณสิบสามอ่ะคุณผู้ชมนั่นแหละครับ J คูณสิบสามนะโอ้โหหนึ่งบาทหนึ่งบาทคูณสิบสามไม่โอ้โหตัวแพงไม่จ่ายวะสุดท้ายครับคูณสิบหกเลยนะเพื่อนโอ้โหคูณสิบหกว่ะไม่จบสิบห้าบาทโอ้โหนี่ขนาดผมซื้อเจ็ดสิบห้าเนี่ยถ้าผมซื้อร้อยห้าสิบแม่ง <laughs> ขาดทุนยับอ่ะอ่ะซื้อเปิดแรกครับขาดทุนไปหกสิบบาทเหลือจะเชื่อลุยต่อเปิดที่สองครับนะลุยอย่างเดียวไม่คุยให้เสียเวถ้ามาช่องนี้ได้ลุ้นนั่นแหละครับถ้ามาช่องนี้ได้ลุ้นช่องต่อไปครับคุณผู้ชมขอลุ้นตัวที่ห้ากันหน่อยเพื่อนตัวที่ห้าไม่มาอ่ะมาซื้อเปิดที่สองของเราครับ อันนี้คือมาตรฐานเลยนะคุณผู้ชมผมบอกเลยเซตนี้คือมาตรฐานเลยนะ แปดหมุนเก้าหมุนตัวคูณเพิ่มขึ้นทีละสองเนี่ยประมาณนี้แหละครับมาตรฐานของมัน โอเคเปิดแรกอย่างสวยงามครับเปิดหัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับคุณผู้ชม โอ้โหเปิดที่สองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วหมุนที่สามก็ไม่จ่ายเลยหมุนที่สี่ลามมาถึงแขนโอ้โหและหมุนที่ห้าลามไปถึงนิ้วนางข้างซ้ายโอ้ดูแล้วน่าจะเป็นแหวนรุ่นนั่นแหละครับคุณผู้ชมแหวนรุ่นมาจ่ายแล้วโอ้โหเพิ่งกว่าจะมาจ่าย โอ้ บวกสปินมาก่อนครับสี่รอบตัวคูณอยู่ที่คูณห้าครับคุณผู้ชม โอ้ถ้ารอบนี้ไม่จ่ายนี่เริ่มคิดหนักแล้วนะ เฮ้ย โอ้ อีเลนเพื่อน อืมสวย โอเค อย่างน้อยก็ได้บวกสปินมาครับคุณผู้ชมนะโชคดีไปหน่อยอืม โอ้โหโชคไม่ดีแล้ววะบวกสปินมาแต่ไม่จ่ายเอ้ยรอบนี้หนักกว่ารอบเมื่อกี้อีกรอบนี้ได้มาสี่บาท เหลือจะเชื่อว่ะ ซื้อฟรีสองรอบไม่จ่ายทั้งสองรอบครับสำหรับ Way of the Qilin รอบที่สามต้องจ่ายเว้ย จริงผมมีความเชื่อว่ารอบที่สามมันจะจ่ายครับคุณผู้ชม เอาใจช่วยไปพร้อมกันครับเอาใจช่วยผมผมไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมด้วยการคอมเมนต์ด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ครับคุณผู้ชมนะขอคนละหนึ่งไลค์คนละ Subscribe นะถือว่าเป็น กำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยละครับโอ้คูณสิบเอ็ดตัวคูณเพิ่มขึ้นทีละสองครับคุณผู้ชมนะรอบนี้ถือว่าหมุนเยอะพอสมควรอ่ะไปเลย คือรอบนี้บังคับจ่ายถ้าไม่จ่ายก็คือแบบรอบหน้านี่ซีดแล้วครับคุณผู้ชม อืมไม่จ่ายให้กันเลยเหรอ ได้มาหนึ่งบาทครับ โอเค เคมาครับคุณผู้ชม เคมาโอ้ย เฮ้ย กดดันว่ะ คือมันไม่จ่ายมันเลยกดดันนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าทุนเราก็จะหมดละ โอเคครับมาขอเปลี่ยนเป็นสิบนะช่องสามเปลี่ยนเป็นสิบเพื่อนช่องสาม กลับมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ โอเคมายังได้อยู่ สวยครับคุณผู้ชมมามีวายแบบนี้วายตั้งเป็นแถวสองตัววายตั้งเป็นแถวสองตัวได้สิบต่อโอ้โหสิบกับ A มาจ่ายหมุนรอบท้ายๆเอาแล้วคุณผู้ชมนะรอบนี้จ่ายคุ้มแน่นอนครับจัดไป J คูณสิบเจ็ดครับคุณผู้ชมคูณสิบเก้าด้วย K ช็อตนี้โอ้โหเต็มคาราเบลไปหนึ่งทีเจ็ดสิบเก้าบาทชุดใหญ่ครับคุณผู้ชม <laughs> วู้ มันต้องแบบนี้เฮ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับคุณผู้ชม super mega ทบต้นทบดอกตอนนี้ ขาดอีกสิบเอ็ดบาทได้ทุนคืน ยังไงคูณยี่สิบเอ็ดอะ ขาดอีกสิบเอ็ดบาทได้ทุนสามร้อยเราคืนครับ โอ้โห มันก็ยังไม่ได้ทุนคืนว่ะคุณผู้ชมอ่ะแต่มันก็เป็นเรื่องดีที่มัน กลับมาจ่ายแล้วครับ นะถือว่าเป็นเรื่องดีเลยที่มันกลับมาจ่ายละ เดี๋ยวเราต้องลุ้นไม้ต่อไป ผมอยากเพิ่ม bet ว่ะ bet สามเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ผมว่านะมันจะจ่ายแบบนี้เว้ยคุณผู้ชมนะสองรอบแรกอะ่ะมันไม่จ่ายมาละ ผมว่ารอบสามมันจ่ายใช่ไหมรอบสี่มันต้องจ่ายเว้ยมันจะเป็นปิงปองคุณผู้ชมนะจ่ายสองไม่จ่ายสองผมวัดใจเลยละกัน ถ้ารอบนี้มันไม่จ่าย ก็คือผมหมดตูดนะดูนี่ก่อน คือ สองร้อยแปดสิบเก้าครับทุนที่เรามีอยู่นะกับค่าใช้จ่ายครับในการซื้อฟรีเกม bet สาม สองร้อย ห้าอ่าสองร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวผมขอดู bet สี่ก่อน bet สี่น่าจะสามร้อยนะ เออนั่นแหละ bet สี่สามร้อยผมซื้อไปเลย bet สามวัดใจครับถ้ามันไม่จ่ายผมก็เหลืออยู่เงินหกสิบบาทอ่ะเออเก็บไว้กินข้าวตามสั่งครับ ไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าอันนี้มันก็เสี่ยงอยู่พอสมควรผมกดข้ามไปเลยแล้วกันถือว่าวัดใจขอตึงๆหน่อยนะขอภาพแบบตึงๆว่านี้ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงสุดๆคุณผู้ชมเต็มสิบผมให้เก้าอ่ะเออถ้าเสี่ยงกว่านี้ก็คือต้องซื้อแบบ หมดแม็กครับ โอเคเปิดหัวดีครับต่อไปที่คูณห้าคูณห้าครับท่านผู้ชม สวยครับอุ้ยมาว่ะสี่สองเหมือนจะจ่ายครับนะแต่อย่าลืมว่าเราซื้อ bet สามครับคุณผู้ชมค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่เยอะนั่นแหละสามร้อยเจ็ดสิบแปดคุ้มแล้ว <laughs> มันเป็นไปตามสูตรว่ะคุณผู้ชมโอ้โหปิงปองตามนัดเว้ยเฮ้ย อุ้ยนี่แค่โอ้โหแค่หมุนเดียว ไหลมายาวขนาดนี้ครับคุณผู้ชมเงินรางวัลก้อนโตมาตั้งแต่หมุนแรกเลย อันนี้เปิดหัวโคตรสวยครับสี่ร้อยแปดสิบสามบาท จ่ายคุ้มตั้งแต่หมุนแรกตอนนี้คูณสิบห้าด้วยแถมบวกอีกหนึ่งสปินอะ มาดูกัน คูณสิบห้าคูณโคตรเยอะบวกสปินมารัวๆเลยครับแบบนี้ โอ้โหจับอีกสี่สิบเก้าบาทคุณผู้ชม โอ้โหยาวๆกันไปครับขอให้ไหลๆเพื่อนนั่นแหละคูณสิบเก้ายังไงไหลสิบต่อคูณยี่สิบเอ็ดแล้วครับมาเคมาเพื่อน เคก็มาตามสั่งครับคุณผู้ชมจัดอีกเจ็ดสิบห้าบาทไหลไปเรื่อยๆเลยครับแบบนี้ กำไรสองเท่าไปที่เรียบร้อยครับ คุณผู้ชมกำไรสองเท่าไปที่เรียบร้อยมาทุน สามร้อยตอนนี้ได้มาหกร้อยเก้าสิบแปดแล้วครับ โอเคจัดไปสิบกับ A คูณยี่สิบสามครับ อุ้ยเหรียญกับ J มาต่อครับคุณผู้ชมคูณยี่สิบห้าโอ้โห จบที่คูณเท่าไหร่เนี่ย มันจะจบที่คูณเท่าไหร่วะเนี่ยได้มาอีกสองร้อยสิบเอ็ดบาทครับคุณผู้ชม อืม เคยังจ่ายโอ้มันจ่ายแทบทุกรอบที่มันหมุนน่ะ เดือดเกินไปปะเนี่ยคูณสามสิบเอ็ดละได้ผักต่อด้วยนั่นละผักกับเหรียญครับคูณสามสิบเอ็ดต่อไปเป็นคูณสามสิบสามครับ ไม่มีลุ้นมีลุ้นถึงคูณสี่สิบแล้วเนี่ยจ่ายสามรอบเอง ถ้ามันจะจ่ายนะนั่นแหละครับ สิบมาช่องสาม โอ้โหคูณสามสิบห้าคุณผู้ชมมีโอกาสเห็นถึงคูณสี่สิบครับ อีหนึ่งพันแล้วเหรอโอ้โห มองตังอีกทีอยู่ที่หนึ่งพันแล้วครับคุณผู้ชมเจเต็มข้อรอเต็มกระดานอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท เสียหลายสิบต่ออีกโอ้โหคูณสามสิบเจ็ดจัดไปสี่สิบสี่คูณสามสิบเก้าครับคุณผู้ชม คูณสามสิบเก้าแล้วครับคุณผู้ชมนะดูดีๆดูชัดๆครับคูณสามสิบเก้าครับคุณผู้ชม รอบสุดท้ายเพื่อน เป็นบุญตา โอ้โหยังบวกสปินเพิ่มอีก <laughs> ยังบวกสปินเพิ่มอีก โอ้โห ก็ไม่ช่วยอะไร เออ ตามนั้นครับคุณผู้ชมนะหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามบาท ใครจะอยู่ก็อยู่ครับผมไปเลยละกันครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหทุนมาสามร้อยได้ กำไรมาหนึ่งพันแปดสิบแปดบาทครับคุณผู้ชมนะสำหรับซื้อฟรีสปินในวันนี้ โอ้โหสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากเล่นตามครับคุณผู้ชม โอ้แต่ผมไม่อยากแนะนำให้เล่นเลยอ่ะมันเสี่ยงอ่ะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่านะดูเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำมันทำตามแต่ถ้าใครห้ามใจไม่อะไรไม่ได้ก็ดูที่ข้างใต้เลยครับคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันครับนะ เออเพื่อนๆพี่คนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดไลค์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์กับคนละหนึ่งติดตามครับนะถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยละกันวันนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมนะเจอกันใหม่ตอนเย็นกับสาวทำก่อนนอน